ปลาไหลนะครับ มันมา กินปลา เราในกระชังครับ นี่นี่ โผล่หัวโผล่หัว เอาเอาไปละเอาไปละ นะครับดึงครับดึงครับ มันต้องกระตุกไหมเนี่ย หรือว่ายังไงวะ หรือว่า เขาบอกให้มันตึงๆเองนะ ลองดูนะ เอาครับตึงครับ ตึงนะครับ ไม่ขยับเลยครับ ไม่ขยับเลยนะครับ อุ้ยอุ้ยติดเอ้ยอยู่ครับอยู่ครับยังอยู่ครับ ยังอยู่ครับ อืม มันตึงมันแน่นจังเลยวะ ปลาก็อยู่นะ แต่มันดึงไม่ออกครับ เลยวะติดเลยวะ เนี่ยปลาก็ดึงกลับไปนะ ติดรากไม้ครับ ติดรากไม้ครับอุ้ยออกมาแล้วครับ ออกมาแล้วครับโอ้โหใหญ่มากครับ อืม อืม โอ้ อะไรครับ โอ้โหตายละตัวเบ้อเร่อเลย อืมมากินปลาเรา อืม นี่ครับ โอ้ ตัวใหญ่ นี่ นี่ฮะเราตกปลาอยู่นี่นะ แล้วก็ได้ปลาสลิดมาตัวหนึ่ง เอามาขังไว้ตรงนี้ครับ ตรงรูมันพอดีครับเราก็ไม่เห็นนะมันออกมากินปลาสลิดเราเนี่ยตายเลยเนี่ย นี่เสร็จโจร ใส่ถังไว้ก่อนนะครับ นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า ไป อยู่กับขนมปังไว้ก่อนไป ดีนะที่เอาอุปกรณ์มา นี่ นี่ครับ ปลาสลิดครับ โดนมันกินครับตายเลยครับ เนี่ย มันกินไอ้ตรงคีบเนี่ยไปอันหนึ่งเนี่ย มันกินคีบปลาสลิดไปอันหนึ่ง แล้วก็เสร็จเราโอเคครับ เดี๋ยวเรา ตกปลาแถวนี้ต่อ